อ้าวเข้ามาเสร็จก็ น่าจะเล็งเห็นเรื่องรีโมทเนาะรีโมทตัวนี้ก็จะเปลี่ยนโฉมจากปีก่อนๆแล้วที่มิตซูเนี่ยสไตล์มิตซูเนี่ยนะครับจะเป็นแอร์ที่ถอดล้างถอดประกอบง่ายช่างชอบ เนื้อพลาสติกเหนียวดีนะครับแอร์มิตซูนะ ตัวรีโมทต้องกดง่ายต้องสะดวกกับการใช้งานนะครับเช่นอันนี้ปุ่มเปิดปิดลดอุณหภูมิเพิ่มอุณหภูมิเข้าห้องมาอยากเย็นเร็วกดคำว่า fast เลยครับนะครับตัวรีโมทนะครับสังเกตเดินเข้าห้องมาโดยปกติจะติดตั้งเนี่ยนะครับมุมเดินเข้าประตูมาจะอยู่ที่มุมซ้ายหรือขวาก็ได้ที่สะดวกนะครับโดยปกติจะติดมุมนี้ อันนี้เป็นบ้านสมัยใหม่แล้วเห็นปะเบเกอร์จะไม่มีเลย เบเกอร์จะรวมอยู่ในตู้ main นะครับน่าจะอยู่ด้านล่างหรือด้านบนไม่แน่ใจนะครับที่นี่แต่เขาจะรวมมาให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาต่อที่ตัวคอยล์เย็นดีกว่า ส่วนตัวคอยล์เย็นเนี่ยนะครับดีไซน์ โอ้สวยนะคาดฟ้า นะคาดฟ้าโลโก้ ของ Mitsubishi เด่นเป็นสง่าอยู่ด้านตรงกลางนะครับเงาวับเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในสารทำความเย็นนะครับ R32 แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูหน่อยว่าเฮ้ยมันมีลูกเล่นมีเมนูอะไรที่มันดีขึ้น หรือปรับปรุงพัฒนาขึ้นใหม่ไหมครับในรุ่น GT Series เป็นรุ่นกลางที่มันเทียบกับ XT XT ก็คือมีตาเพิ่มขึ้นมาตาอัจฉริยะนะครับแต่ตัวเนี้ย พวกค่า ECR ไม่ได้หนีกว่ารุ่น XT เลยนะครับไม่ต้องไป worry มากนะครับบวกลบนิดหน่อยถือว่าประหยัดไฟ ผมว่าหลักบาทตัวนี้ยังไงก็ประหยัดไฟอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันได้ถึง2ดาวแล้วนะครับรุ่น XT ก็ได้2ดาวเหมือนกัน อ๋อเมนู fast ก็โดยทั่วไปของปกติของ Air Mitsu ก็มีทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับรุ่น fast ก็คือเข้าห้องมาอยากเย็นเร็วคุณกดเหมือนปุ่มเทอร์โบนะครับอย่าง LG ก็จะใช้เป็นปุ่ม Jet Cool นะครับอย่างมิตซูเนี่ยจริงๆเขาจะเรียก Power Cool นะครับแล้วก็ อย่าง Air ทั่วไปก็จะใช้เป็นโหมดเขาเรียกว่าเทอร์โบนะแล้วก็ PM 2.5 ตัวนี้นะครับมีมาให้แผ่นฟิลเตอร์ดักจับฝุ่นละอองขนาด 2.5 ไมครอนจริงๆตัวนี้มันมีอายุการใช้งานนะครับใช้ไป 8 เดือนปีหนึ่งต้องเปลี่ยนแล้วนะ เพราะอะไรมันโดนอากาศโดนความชื้นโดนอากาศโดนความชื้นอย่างต่อเนื่องแผ่นฟอกมันก็เหมือนแผ่นฟอกหมดอายุครับ sleep mode พักผ่อนก็มีทั่วไปอยู่แล้วนะครับอ๋อแล้วก็มีไอตัว ไอ coating อ่ะที่เคลือบอยู่ที่ฟินนะครับยืดอายุการฝุ่นการเกาะของฝุ่นละอองนะครับก็จะช่วยได้ตัวนี้ ตัวกำหนดทิศทางลมได้ตามต้องการ จะน่าจะมีสวิงในด้วยนะถ้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มี long and flow ส่งลมไกลก็คือลมมันจะยิงตัวนี้มันจะ shoot ได้ไกลกว่าปกติมีเอามาขายจุดเด่นๆขึ้นมาจริงๆน่าจะเรื่อง PM 2.5 นะครับแล้วก็เรื่อง body คาดสีฟ้านะครับอ่ะนี่ถอดตัวนี้ถอดออกมาแล้วก็เป็น แผ่นฟอกที่เขาบอกกันแล้วนะครับมันจะมีอยู่ซ้ายขวาเลยนะ